เราลองมาดูบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด สิบ อันดับของโลก ณ วันที่ผมพูดอยู่เนี่ย บริษัท Apple นะครับ ได้แซงบริษัท Saudi Aramco ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ บริษัท Apple ตอนนี้แซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้ว เพราะว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่รถยนต์เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า บริษัท Saudi Aramco ก็จะตกอันดับลงไปเรื่อยๆ จนเราลองกลับมาดูบริษัทที่มีมูลค่า สิบ อันดับของโลก จะเห็นว่ามี สอง บริษัทก็คือบริษัท Amazon แล้วก็บริษัท Alibaba E-commerce เนี่ย ณ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์อีกต่อไปแล้ว มันเป็นความต้องการใหม่ที่มาแทนที่การซื้อของแบบเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้น e-commerce เนี่ยไม่ใช่เทรนด์ แต่ว่ามันเป็นความต้องการของคนในรูปแบบใหม่ ซึ่งในคนไทยเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยังเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่จริงๆในหลายๆประเทศนะครับ ในอเมริกาหรือว่าโดยหลักๆเลยในประเทศจีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยซ้ำ แล้วทำไม e-commerce ถึงเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมเรา ข้อที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าคนในสังคมสมัยนี้มีความขี้เกียจมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องการความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นการใช้มือถือสั่งซื้อของมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนค้นหานะครับ ข้อที่สองเพราะว่าเราพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้นหาสินค้า แค่หยิบขึ้นมาพิมพ์สิ่งที่เราต้องการ หรือว่าการเปรียบเทียบราคาเนี่ยมันทำได้อย่างสะดวกสบายด้วยเทคโนโลยี ข้อที่สามเนี่ยเพราะว่าการซื้อของบนอีคอมเมิร์ซมันมีประสิทธิภาพมากกว่า ทำให้เราสามารถตัดพ่อค้าคนกลางออกได้ และทำให้สินค้าเนี่ยราคาถูกลงได้ ที่ผ่านมาประเทศไทยอีคอมเมิร์ซเนี่ยเติบโตช้า เพราะว่าปัจจัยหลักๆ ก็คือเรื่อง infrastructure โดยเฉพาะเรื่องการจ่ายเงินแล้วก็การขนส่ง นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ณ ทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการขนส่งแล้วก็เรื่องการจ่ายเงินเนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นมา โดยที่ประเทศไทยเนี่ย ทำได้ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายๆประเทศด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอีคอมเมิร์ซก็เลยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยควรจะรีบเข้ามาศึกษา สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด สิบ อันดับของโลก อีก สอง บริษัทก็คือบริษัท Facebook แล้วก็บริษัท Tencent ซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม WeChat นะครับ สองบริษัทนี้เนี่ยเขาทำโซเชียลมีเดีย จะเห็นได้ว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในสังคมยุคนี้ ไม่แพ้กับการซื้อของออนไลน์เลย เพราะว่าคนในยุคนี้เนี่ยต้องการเข้าถึงสังคมออนไลน์ เพราะว่าสามารถเสพสื่อต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือการขายสินค้าออนไลน์บนโซเชียลมีเดียหรือที่เราเรียกว่า social commerce นะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทในการซื้อขายออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นความต้องการใหม่ทั้งสองอย่างมารวมอยู่ด้วยกัน moomall ก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่เป็น Social Commerce ซึ่งเราใช้พลังของโซเชียลมีเดียทำให้การซื้อขายเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และเราก็เลือกวิธีการทำตลาดแบบ Network Marketing เพราะว่าเราเห็นว่า Network Marketing เนี่ยมันเหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้เราสามารถชวนเพื่อนหรือว่าชวนคนที่รู้จักเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้น ปีปีหนึ่งคนไทยจ่ายค่าการตลาดออนไลน์กว่า สองหมื่น ล้านบาท และเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกๆปี ที่สำคัญคือกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าการตลาดออนไลน์เนี่ยถูกจ่ายออกไปยังต่างประเทศ ถ้าเกิดเราสามารถดึงค่าการตลาดออนไลน์กลับมาเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สองพัน ล้านบาท เราสามารถทำให้คนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น สองพัน บาทถึง หนึ่ง ล้านคน หรือ สองแสน บาทถึง หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว moomall ได้สร้างกลไกที่นอกจากจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าที่ตัวเองต้องการแล้ว ยังสามารถช่วยโปรโมทให้กับแบรนด์สินค้าหรือบริการต่างๆ ทำให้เขาได้รับผลตอบแทนเป็นค่าการตลาดกลับมาอีกด้วย และ Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศที่ moomall กำลังสร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด เช่นการซื้อสินค้า การสั่งอาหารมาทาน การออกไปกินอาหารข้างนอก การล้างรถ หรือแม้แต่การเรียนคอร์สออนไลน์ ก็สามารถทำได้บน moomall ทั้งหมด โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน หลายคนพูดถึง disruption หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มาแทนที่สิ่งเก่า แต่หลายๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเอง ทุกวันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภค ให้เราสามารถดึงค่าการตลาดกลับมาสู่ตัวเราเองได้กับ moomall